สวัสดีค่ะ พัชรินจากกรุงไทย XSpring นะคะ ในส่วนของฝ่าย Research นะคะ วันนี้ก็มารายการ Stock Top Pick นะคะ ซึ่งเป็นเทปที่ 2 ของเรานะคะ ก็วันนี้อยากจะแนะนำ หุ้นนะคะรายตัวก็คือตัวของ Starflex นะคะ หรือว่าชื่อย่อว่า SFLEX นะคะสำหรับตัวของ SFLEX เนี่ยจะเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับตัวของ Flexible Packaging นะคะ หรือว่าบรรจุภัณฑ์พลาสติกชนิดอ่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสินค้าที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของบริษัทเองเนี่ยก็จะมีทั้งตัวของ Roll Form นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น pouch นะคะ ก็คือเป็นถุงที่บรรจุพวก สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น detail ของผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ในส่วนของสัดส่วนรายได้ขายนะคะ ถ้าแบ่งตามลูกค้าเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 78% นะคะ ที่จะมาจากลูกค้าที่ไม่ใช่กลุ่มอาหารนะคะ แล้วก็ที่เหลืออีกประมาณ 22% จะเป็นลูกค้าในกลุ่มส่วนของ อาหารนะคะ ส่วนในแง่ของตัว ปัจจัยนะคะ ทางมหภาคนะคะที่มีผลในเรื่องของการประเมินการ รายได้ขาย แล้วก็ในเรื่องของตัวอัตรากำไรขั้นต้นของบริษัทนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า วิธีการในการประมาณการของ คาดการรายได้ขาย แล้วก็อัตรากำไรเองนี้นะเราจะใช้ตัวของ ปัจจัยทางมหภาคเป็นตัวชี้นำนะคะ ก็คือในส่วนของตัวรายได้ขายเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลักๆเลยนะคะ เราจะใช้ในเรื่องของตัวดัชนีชี้นำทางธุรกิจหรือว่า leading index นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีผลกับรายได้ขายนะคะ หรือว่ามีน้ำหนักในการเปลี่ยนแปลงของรายได้ขายประมาณสัก 68% นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว private consumption index นะคะ หรือว่าตัวของดัชนีการอุปโภคบริโภคของภาคเอกชนนะคะ ตรงนี้มีน้ำหนักประมาณสัก 26% นะคะ แล้วก็ที่เหลืออีกประมาณ 5% นะคะ ก็จะเป็นราคาฟิล์มบรรจุภัณฑ์นะคะ อันนี้ในส่วนของตัว variable ที่มีผลกับเรื่องของต้นทุนขายของบริษัทนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของ CPI นะคะ ดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ ตรงนี้มีน้ำหนักประมาณสัก 38% นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นบรรจุภัณฑ์เนี่ย มีน้ำหนักประมาณ 36% นะคะ แล้วก็อีก 20% เนี่ยจะเป็นราคาฟิล์มบรรจุภัณฑ์นะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินบาท แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์นะคะ ตรงนี้มีน้ำหนักประมาณ 6% นะคะ อันนี้ในแง่ของตัว ปัจจัยหลักๆเลยนะคะที่เราได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารรอบนี้นะคะคงจะเป็นส่วนในเรื่องของเป้าหมายรายได้ขายของบริษัทนะคะจะเห็นได้ว่าปีนี้เองเนี่ยบริษัทตั้งเป้าไว้ที่ค่อนข้าง conservatively นิดหนึ่งนะคะที่ประมาณ 1.7 billion นะคะก็ค่อนข้าง flat year on year นะคะแล้วก็ปีหน้าตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 1.9 พันล้านบาทนะคะก็โตมาประมาณ 12% year on year นะคะหลักๆในปีหน้าเองเนี่ยปัจจัยที่จะหนุนก็มาจากเรื่องของตัว organic growth เป็นหลักนะคะซึ่งในตัวของ organic growth ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการขยายกำลังการผลิตเพิ่มอีกประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะปัจจุบันเขาผลิตอยู่ประมาณ 18 ล้านเมตรต่อเดือนก็จะเพิ่มเป็น 22 ล้านเมตรต่อเดือนนะคะแล้วก็จะมีการเพิ่มตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะที่เป็นซองอลูมิเนียมบรรจุแบตเตอรี่รถยนต์นะคะแต่ว่าเป็นแบตเตอรี่ในส่วนของตัว EV car นะคะตรงนี้บริษัทตั้งเป้าว่าในปีแรกของ การผลิตของผลิตภัณฑ์ใหม่ตรงนี้เนี่ยน่าจะสร้างรายได้ขายให้เขาประมาณสัก100 ล้านบาทโดยประมาณนะคะซึ่งก็ถูก รวมอยู่ในเป้าหมายรายได้ขายที่ 1.9 พันล้านบาทในปี 2023 อยู่แล้วนะคะส่วนในเรื่องของตัว inorganic growth นะคะจริงๆอันนี้ไม่ใช่เป็น ประเด็นใหม่นะคะเป็นประเด็นที่บริษัทได้มีการพูดคุยกับเรามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าข้อสรุปของดีลนี้เนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะแต่คิดว่าน่าจะได้เห็นข้อสรุปเป็นอย่างเร็วเนี่ยจะเป็นช่วงของ second half ปีนี้นะคะก็คือการเข้าไปซื้อกิจการธุรกิจบรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษในเวียดนามนะคะแต่ว่ากล่องกระดาษตรงนี้เนี่ยจะเป็นกล่องกระดาษที่เป็น high end นะคะก็คือเป็นสินค้าพรีเมียมนะคะ ที่ใช้บรรจุพวกสุราต่างประเทศนะคะแล้วก็ขนมไหว้พระจันทร์นะคะรวมถึงพวกกล่อง iPhone ต่างๆนะคะซึ่งถ้าดีลนี้สำเร็จเนี่ยก็จะเป็นก้าวแรกของบริษัทในการเข้าไปขยายการลงทุนใน เวียดนามนะคะซึ่งบริษัทตั้งเป้าว่าในเฟสแรกของการลงทุนเนี่ยอาจจะเข้าไปซื้อสัดส่วนเงินลงทุนประมาณสัก 30% นะคะแล้วก็อาจจะมีการเจรจาร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจนะคะถ้าสมมติเจรจาสำเร็จก็อาจจะผนึกกำลังกันเข้าไปซื้อสัดส่วนเงินลงทุนทั้งหมดเลยนะคะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริงเนี่ยก็จะสร้างความแข็งแกร่งทั้งในเรื่องของรายได้แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรที่จะเข้ามาเพิ่มเติมนะคะซึ่งบริษัทคาดการณ์ว่า บริษัทนี้เนี่ยน่าจะสร้างส่วนแบ่งกำไรให้กับบริษัทได้ประมาณสัก21ล้านบาท ใน second half ของปีนี้นะคะแล้วก็ถ้ารับรู้ผลบวกเต็มปีก็จะมีส่วนแบ่งกำไรประมาณสัก41ล้านบาทในปี 2023 นะคะอันนี้บนคาดการณ์การถือหุ้นที่ 30% นะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่บริษัทคาดหวังก็คือว่าเนื่องจากว่าบริษัทนี้เองเนี่ยบริษัทเป้าหมายที่บริษัทจะเข้าไปซื้อการลงทุนเนี่ย เป็นบริษัทที่มีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วนะคะแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจเนี่ยจากบรรจุภัณฑ์กล่องเนี่ยไปสู่บรรจุภัณฑ์ พลาสติกชนิดอ่อนได้นะคะซึ่งจะเป็นตัวของ expertise หลักของบริษัทเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดการลงทุนที่เราอาจจะเห็นในอนาคตนะคะ ส่วนในแง่ของการร่วมลงทุนกับบริษัทย่อยของ TU นะคะในการทำธุรกิจบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อนตรงนี้เนี่ยก็มีความก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุนร่วมกันแล้วชื่อบริษัท Star Union Packaging นะคะซึ่ง ตัวของ SFLEX เนี่ยถือหุ้น 50% นะคะแล้วก็บริษัทย่อยของ TU เนี่ยถือหุ้น 50% นะคะเม็ดเงินลงทุนก็อยู่ที่ประมาณสัก 250-300 ล้านบาทนะคะถามว่าดีลนี้มันจะดียังไงนะคะก็คือว่าดีลนี้มันก็จะสร้าง ผลบวกให้กับทั้งบริษัทร่วมทุนใหม่นี้นะคะแล้วก็ให้กับกลุ่ม TU ด้วยนะคะเพราะว่า ในแง่ของตัวบริษัทร่วมทุนใหม่นี้เนี่ยก็จะทำในส่วนของสินค้าที่จะ support ตัวของสินค้าให้กับ TU เป็นหลักก็คือพูดง่ายๆว่าทำบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อนขายให้กับกลุ่มของ TU นะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่า TU เองเนี่ยเป็นผู้ ผลิตอาหารทะเลแช่แข็งแล้วก็อาหารทะเลกระป๋องระดับโลกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเขามีความต้องการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกชนิดอ่อนพวกนี้ในปริมาณมากดังนั้นบริษัทร่วมทุนเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ support TU เป็นหลักนะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มของ TU เองเนี่ยก็จะได้ผลบวกในแง่ของเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนบรรจุภัณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ lead time ที่ลดลงด้วยนะคะนั้นในช่วงของปีแรกที่จะเริ่มดำเนินการผลิตเนี่ยกลางปี 2023 เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามองภาพรวมทั้งปีเองเนี่ยน่าจะสร้างรายได้ขาย ให้กับบริษัทร่วมใหม่นี้เนี่ยได้ประมาณ100ล้านบาทนะคะแล้วก็ถ้าคิดเป็นตัวของอัตรากำไร สุทธิเลยหรือว่า net profit margin ก็น่าจะอยู่ในกรอบประมาณ 7% ถึง 10% โดยประมาณนะคะซึ่งอาจจะดูไม่เยอะมากแต่ว่าเป้ารายได้ขายตรง100ล้านบาทเนี่ยจะมีการเติบโตต่อเนื่องนะคะประมาณปีละ 15-20% ต่อปีนะคะก็จะค่อยๆ เห็น การ contribute รายได้แล้วก็ในส่วนของกำไรเนี่ยที่มีนัยยะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะคะ ทีนี้ในประเด็นถัดไปนะคะที่จะพูดถึงก็คงจะเป็นเรื่องของตัวอัตรากำไรขั้นต้นนะคะจะเห็นได้ว่าปีที่ผ่านมาปี 2021 เนี่ยเป็นปีที่เราเห็นราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะเช่นเดียวกับตัวของวัตถุดิบของตัว SFLEX เองนะคะที่เป็นฟิล์มบรรจุภัณฑ์ทั้งฟิล์มพิมพ์แล้วก็ฟิล์มเคลือบปรับตัวสูงขึ้นในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็ปรับต่อเนื่องตลอดทั้งปีดังนั้นเนี่ยก็กดดันให้ตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 16% โดยประมาณนะคะซึ่งต่ำลงจากปี 2020 ที่ตัว gross profit margin อยู่ประมาณ 22% นะคะแล้วก็ใน first half ของปีนี้เองเนี่ยปัจจัยในเรื่องของตัวต้นทุนวัตถุดิบก็ยังตามมารบกวนอยู่นะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าแนวโน้มในช่วงของ second half เนี่ย น่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นนะคะเนื่องจากมองว่าเป็นช่วง High Season ด้วยแล้วก็แรงกดดันต่อ Margin เนี่ยน่าจะลดลงเพราะว่าราคาน้ำมันดิบคงปรับตัวสูงขึ้นกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามันเริ่มมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงบ้างแล้วนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าราคาน้ำมันดิบกับราคาต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยน่าจะ peak out ไปแล้วนะคะแล้วก็โมเมนตัมของอัตรากำไรขั้นต้นในปี 2023 ก็น่าจะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะส่วนในแง่ของตัว earning นะคะจะเห็นได้ว่าปีนี้ยังเป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะคะแล้วก็อย่างที่เรียนก็คือว่าเรามีการปรับในเรื่องของตัว gross profit margin ลงนะคะหลักๆเลยจะเห็นได้ว่าอย่างดูในกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวกราฟแท่งสีฟ้าๆนะคะมีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้นนะคะตรงนี้เราก็ได้มีการ สะท้อนภาพตรงนี้เข้าไปในอัตรากำไรขั้นต้นนะคะโดยปีนี้เรามีการปรับลดลงจากประมาณการเดิมค่อนข้างเยอะนะคะโดยเรามอง gross profit margin อยู่ในกรอบประมาณสัก 15.5% โดยเฉลี่ยนะคะสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้าอยู่ที่ประมาณสัก 16.5% นะคะในปี 2023 นะคะก็เป็นผลทำให้กำไรสุทธิในปีนี้ปีหน้าเองถูกปรับลดลงนะคะปีนี้เรามองกำไรสุทธิไว้ที่117ล้านบาทแล้วปีหน้ามองไว้ที่146ล้านบาทนะคะสำหรับในตัวของ SFLEX นะคะซึ่งปีหน้าเราจะเริ่มเห็นโมเมนตัมของกำไรที่ดีขึ้นจากปีนี้นะคะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของตัว Organic Growth ที่เล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ในส่วนของ Inorganic Growth อันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้รวมเข้าไปในประมาณการนะคะจากดีลที่จะเข้าไปซื้อ กิจการในเวียดนามนะคะถ้าเกิด success นะคะก็จะเพิ่มกำไรให้กับบริษัทนะคะคิดว่าน่าจะคิดเป็น upside risk ประมาณสัก 28% โดยประมาณนะคะ นี่ก็คงเป็น story สำหรับตัวของ SFLEX นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยลงมาสะท้อนในเรื่องของกำไรที่มันค่อนข้างอ่อนตัวลงในช่วง quarter 4ต่อเนื่องมาถึงช่วงของ first half ปีนี้ไปพอสมควรแล้วนะคะจะเห็นได้ว่า current ตัวของ valuation metric ของเราเนี่ยในส่วนของภาพที่เป็นระยะสั้นนะคะ current valuation แล้วก็ tactical เนี่ยอยู่ในระดับปานกลางแล้วนะคะนั่นสะท้อนว่าราคาหุ้น ปรับลดลงมาสะท้อนตัวปัจจัยพื้นฐานที่อ่อนแอไปพอสมควรแล้วนะคะในขณะที่ long term growth หรือว่าตัว earning prospect ของบริษัทเนี่ยถ้ามองปี 2023 ดีกว่าปีนี้แน่นอนนะคะนั้นก็ทำให้ rating ของเราออกมาอยู่ที่ outperform นะคะแล้วก็ราคาหุ้นที่เราให้ไว้ก็อยู่ที่ประมาณ3บาท88 สตางค์นะคะก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะ 6-12 เดือนข้างหน้านะคะ ค่ะก็จบสำหรับตัวของ SFLEX ไปแล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตามสำหรับเทปหน้าในตัวของรายการ Stock Top Pick นะคะซึ่งสามารถดูได้ผ่านช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Krungthai XSpring นะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับเทปหน้าของเราสวัสดีค่ะ